วันพุธที่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ ซารา ทินดอลฉลองวันเกิดครบรอบ สี่สิบสาม ปีของเธอคุณรู้หรือไม่ว่ากษัตริย์ชาร์ลเป็นที่มาของพระนามของพระองค์ วันนี้ไม่ใช่วันเหมือนวันอื่นๆในราชวงศ์เนื่องจากเป็นวันเกิดของซารา ทินดอลอันที่จริงแล้ว ลูกสาวของเจ้าหญิงแอนกำลังฉลองวันเกิดปีที่ สี่สิบสาม ของเธอในวันพุธนี้ซึ่งเป็นโอกาสที่จะได้พิจารณาชื่อจริงที่ไม่ธรรมดาของเธออย่างละเอียดยิ่งขึ้น เป็นความจริงที่ว่าในราชวงศ์อังกฤษเราค่อนข้างคาดหวังว่าจะได้พบกับชื่อที่ทอดสมออยู่ในประวัติศาสตร์ เช่น แมรี่ วิกตอเรีย เอ็ดเวิร์ด หรือเฮนรี่ สิ่งที่ทำให้สาธารณชนประหลาดใจในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เมื่อพวกเขาค้นพบว่าหลานสาวคนแรกของราชินีอลิซาเบธมีชื่อว่า ซาร่า ซาร่า ทินดอล ทำไมชาวจึงถือว่าชื่อของเธอเหมาะสม เห็นได้ชัดว่าทุกวันนี้เป็นเรื่องยากที่จะเอ่ยถึงชื่อนี้โดยไม่ต้องนึกถึงแบรนด์เสื้อผ้าสำเร็จรูปชื่อดังของสเปน แต่อย่างที่คุณคงจินตนาการได้ นี่ไม่ใช่การอ้างอิงที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับชื่อของทายาท ไม่ตามที่เจ้าหญิงแอนบอกชาวน้องชายของเธอเองที่อยู่เบื้องหลังความคิดนี้ การมาถึงของทารกค่อนข้างกระทันหันและเป็นไปในทางบวก และพี่ชายของฉันคิดว่าซาร่า ชื่อกรีกที่มีความหมายว่าสดใสราวรุ่งอรุณในบันทึกของบรรณาธิการ เป็นชื่อที่เหมาะสม ดังนั้นการมาถึงโลกของเด็กหญิงตัวน้อยอย่างสนุกสนานจึงเป็นแรงบันดาลใจให้กับชื่อนี้ ซาร่า ทินดอล ลูกทั้งสามของเธอคือใคร และซาร่า ทินดอลซึ่งเป็นแม่ของลูกสามคนเห็นได้ชัดว่าต้องการสานต่อประเพณีนี้ร่วมกับลูกหลานของเธอ ในขณะที่ลูกๆของลูกพี่ลูกน้องของเธอสืบทอดชื่อแรกที่ค่อนข้างดั้งเดิม จอร์จ ชาร์ลอต หลุยส์ เจมส์ เบตริส และอื่นๆ คนขี่เรียกเธอว่ามีอาลีนาและลูคัสจิตวิญญาณแห่งความทันสมัยมักพบเห็นได้ในไม้และซาร่า ทินดอร์ซึ่งนำอากาศบริสุทธิ์มาสู่ราชวงศ์